กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนกลับมาพบมาพ้อกับบ่าวจิตคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ กะมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องบ่าวจิตนะมีโอกาสเนาะอ่าบ่ได้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาอ่าชมบรรยากาศอยู่ตามแคมป์ของพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือเดียวไปทางข้างนั้นน่ะจะเป็นมุกดาหารพี่น้องพี่น้องทางมุกดาหารเป็นจังไดเด้เนาะอ่าอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่เนาะมื้อนี้ก็บ่าวจิตก็มาอ่า ฮอดเลยเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ก็มาใกล้ได้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ถ้าหากว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่าทางมุกดาหารทางอีสานเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่ารับชมคลิปเบิ่งเบาจิตเนาะอ่ากะคอมเมนต์ทักทายสบายดีเบาจิตนี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะกะมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าเบาจิตกะมีโอกาสมื้อนี้กะมากับทีมงานนั่นแหละพี่น้องเอ้ย มีเบาแสนเน่เนาะเบาต้าเน่พี่น้องเอ้ยแล้วก็มีสาวสุกพี่น้องสาวสุกแล้วก็ อ่าสามีเนาะสามีแล้วก็สาวรอนพี่น้องการล้วนๆแต่เป็นหมู่คู่กันพี่น้องเอ้ยข้าวสมัยอ่าเฮียนกันตะกี้พุ่นแหละจบไปแล้วก็บ่ได้เห็นหน้ากันหลายฟ้าหลายปีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มีโอกาสแล้วเนาะก็พากันมา เลาะเบิ่งบรรยากาศอ่ามาเบิ่งวิวตามของอ่าตามแคมป์ของเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ก็สวยงามเลยพี่น้องเอ้ยอ่าบ่จิตมามื้อนี้ก็ได้เนาะ ก็มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือฝนสิตกจังใดจังหนึงนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าโอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวบ่จิตก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปติดตามรับชมเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องพี่น้องเนาะก็ตอนนี้ก็ฝนก็สิตกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะตกแล้วพี่น้องมืดฟ้ามืดฝนมาแล้วเนาะโดยเอาสบายดีบ่แสน
เออว่าโดยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โอ้รอเป็นพิเศษแท้บ่แสนมานี่
เอารอโอ้ยบ่จิตน้องน้องมีเงินให้อยู่เนาะบาทนี้
เอ อโดย ภาพก็สวยงามบ่แสนเดี๋ยวนี้นั่น
เนาะก็มาทำการที่เราเนาะวันนี้บ่จิตเลยมีโอกาสได้มาอ่าทางนี้เนาะเพราะว่าเฮา
โดยโดยโดย แม่นแม่น
มาเดินทางมาทางสวรรค์เนาะตลาดตักแปดเนาะก็มีโอกาสได้ผ่านมาทางนี้เลยบ่จิตเลยเนาะ
แม่น แม่น โดยโดย
แล้วก็มาพากันมาชมชมเที่ยวบรรยากาศอยู่นี่เนาะ
เฮาก็บ่ได้ค่อยได้มาเนาะบ่แสน
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดเนาะพอโดยโดยโดย
งามเนาะว่าตา เนาะเพราะว่าเฮาก็ยังบ่ได้มาบ่มีโอกาสได้มาทางนี้เนาะมื้อนี้
แม่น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 
ก็ถือว่างามหลายเนาะมื้อนี้
ตามได้พี่น้อง พอเนาะสถานที่
ตอนนี้ก็ภาพเพิ่นเริ่มตกลงมาแล้วพอยังเนาะ
พ้นหยาดพี่น้อง
เออฝนตกลงมาแล้วบัดนี้
<laughs> โดยเป็นจังไดเนาะพี่น้องทางฝั่งอีสานเฮาเนาะมุกดาหารนี่แหละอ่าอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่เนาะเนาะโดยป้าเปอร์เซ็นต์เดียวสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปทักทายสบายดีครับอ่าเบาต้าเฮ้
ไปพร้อมกันได้เนาะ ไปพร้อมกันได้
เบาต้าเพิ่นพร้อมเราไปไปพร้อมกันบ่ตอนนี้ก็คือว่าได้เนาะอ่าผมบ่จิตเปิดกล้องเนาะพ่อพี่น้องฝนบ่ตกบ่จิตบัด ฟ้าวเลยพี่น้องเอ้ยฟ้าวเลนเด้เนาะก็คืออ่า ฝนบ่พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็ได้เนาะ ตาโต บรรยากาศมื้อนี้พี่น้องเอ้ยกะคือว่าแหละกะเดี๋ยวบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องสิอ่าพาพ่อพี่น้องเนาะทักทายสบายดีนำอ่าสาวสุกเลยกะอ่าหมู่คู่นี่พี่น้องเอ้ยซาลอนนี่เนาะอ่ากำลัง <laughs> กำลังถ่ายคลิปเนาะนั่นก็ได้ โดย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  ผลมาแล้วผลมาแล้วอ่าสบายดีซาลอนสบายดีเด้อสบายดีโดยโดยโดยเป็นจังไดนี่บ่ <laughs> มานำสาวสุกบ่
มานำสาวสุกได้มื้อนี้ได้
โอ้โดยโดยเป็นจังไดมาแต่เช้าพุ่นบ่
มาแต่เช้าพุ่นแหละพาเพิ่นมาเวียก
โอ้โดยโดยก็คืออ่าบอกพ่อแม่พี่น้องแน่ชื่อว่าจังไดเนาะ
อ่าสบายดีเนาะสื่อสาวดอนเนาะ
โอ้ <laughs> โดยสาวดอนเนาะพี่น้องเนาะว่าแล้วก็อ่าเป็นหมู่สมัยข้าวยังเฮียน
เป็นหมู่
แม่แม่แม่
แม่นแล้ว
สมัยแต่ตอนเฮียนพุ่นแหละ
โดยอ่ะสาวสุขสบายดีเด้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อ โดยเนาะเป็นจังได๋สาวสุข
พากันมาเราทำของเนาะมื้อนี้
<laughs> ฝนก็ตกเนาะ
แม่นฝนกระตกพี่น้องมาแคมของด้านเบื่อเนาะหากันได้มาพอกัน
ฟ้าฝน โดย
ฝนมาอีกแล้ว
ตอนนี้ฝนกำลังมาอีกแล้วทางคุณเนาะ
อืมเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
อันมืดสลัวมาแล้ว
ฟ้าฝนก็บ่เป็นใจแท้มานี่เนาะ
อ้าดอนควันยังอะนะ
เอ้ยนะคนอย่างอันนั้นนะ
เนาะคนก็เฮงเนาะพี่น้องเนาะโอ
พี่น้องมีควันอยู่ทาง้ฝั่งไทยพุ่นเนาะ
ย ฝั่งมุกดาหารเพิ่นเพิ่นเพิ่นเนาะ
ทางมุกดาหารเพิ่นอยู่ตีนภูอ่ะควันอย่างเนาะ
โอ้ มาอีกแล้วสาวสุกรู้สึกว่าฝนสิตกอีกแล้วเบิ่งนี่เนาะ
พี่น้องฝนมาอีกแล้ว
ไป <laughs> ไปพี่น้องกลับไปกลับมาเนาะพ่อพี่น้องเนาะโอ้ยนี่ก็ได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
แล่แล้ววันนี้แล่แล้ววันนี้
อ่าบรรยากาศมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องก็คือว่าเนี่ยอ่าตอนอ่าอยู่เข้มอยู่เข้มของเนาะพ่อพี่น้อง อยู่เข่งอ่าอยู่เข้ม แม่น้ำโขงบ่จิตก็ได้เนาะพ่อพี่น้องบ่ต้าไปใช้ดัน <laughs> ไปใช้ดัน โอ้ยเนาะ โดยโดยเอาบ่แสนฝนตกแล้วไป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  โดยเอาบ่แสนสบายดีเด้อเนาะบ่แสน
อ๋อโดยสบายดีพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะฝนตกมาอีกแล้ว
เด้อเด้อเด้อ โอ้ย สิได้เมื่ออยู่บ่แสน
โอ้ยก็
ฮะ สิได้เมื่อหมู่อยู่บ่แบบนี้
ได้เมื่ออยู่ดอกเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ถ่ายฝนเช้าซะก่อน
เออโอ้เดี๋ยวนี้ก็สิเข้าห้าโมงเลยเด้อบ่แสนเอ้ย
เนาะก็บ่ได้ค่ำบ่ได้เนาะถึงจะได้เมื่อครับ
อืมเนาะ
โดย
เนาะพอพี่น้องสิได้บรรยากาศเนาะนี่ก็ได้ พาบ่าวต้าเพิ่นก็ขึ้นไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องอ่านี่ก็จะเป็นบอลนางดินเออบอลดินเนาะพี่น้องอืมบ่ซ่อน <laughs> ดินตากฝนได้บ่นี่ <laughs> โอ้เนาะพ่อพี่น้องเออ โอ้โอ้ เขาดินนั่นนี่นะพี่น้องเอ้ย ตากฝนได้พี่น้องไปก่อนเนอะ <laughs> อ๋อบอลนี่ก็จะเป็นบอลที่ว่าเขาเจ้าเด่นในน้องพ่อพี่น้องเนาะ โอ้โดยโดยโดย จับเลยได้เสร็จเนาะพ่อพี่น้องตัวนี้ ก็คือสีอ่าแนวนี้เนาะพ่อพี่น้องโอ้ยเบาจิตกับบ่ไหวคือกันนั่นเนาะพ่อพี่น้องหมู่ขึ้นไปเนาะหมู่ขึ้นไปอยู่เทิงพุ่นกับเบาจิตก็สิขึ้นคือกันนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนตกเนาะก็คืออ่าว่าได้พี่น้องเอ้ย ก็ทั้งอ่าเบาจิตเนาะก็มีเวียกอยู่ทางอ่าสวรรค์พี่แดเนาะก็ถือเอาโอกาสนี้พี่น้องแวะมาดินอยู่เข้มของเนาะ ว่าแล้วก็ลนๆเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือเอาโอกาสนี่แหละมาแวะแต่ว่าฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย <laughs> โดยบนสถานที่อ่าท่องเที่ยวได้พี่น้องเอ้ยก็งดงามสวยงามเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือสีอ่าแนวนี้แหละ เอ่อฝั่งนั้นก็จะเป็นฝั่งมุกอ่าอาหารเนาะฝั่งอีพี่น้องอีสานอยู่ทางมุกดาหารเนี่ยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดเนาะสบายดีอยู่บ่เนาะ ก็ใกล้ๆกันกับบ่าวจิตเด้เนาะพ่อพี่น้องเนาะบ่าวจิตก็มาอ่าเห็นอยู่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ <laughs> เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเนาะพ่อพี่น้อง โอ้
เจ้าคนเจ้าวันนี้ขี่ลงไปพญานาค
เลย
พญานาค
เออไปหมดเลยไปไป
เลยเลยเลย
คนเศร้าแล้วมันจะพาไปเบิ่ง
เอาไปถ่ายเลยเขาอยากไปได้ยัง
เลยก็คือหมู่คู่เฮาเนาะพ่อพี่น้องอ่าผู้นี้ก็คือคือขึ้นสูงแท้เนี่ยอ๋อสบายดีสบายดี
บ่ได้เนาะไม่บ่ได้ขันเด้
สบายดี เห็นบ่นั่งบ่เนาะ
<laughs> เอามาต้าสบายดี
โดยสบายดี
ฝนตกเนาะมันเปียกพื้นด้วยต้องได้ขึ้นนางเทิง
ฝนตกพี่น้อง อืมเนาะ มาแต่หล่นได้หัก
ไปเศร้าเลยไปไป
<laughs> บ่ได้มือเนาะพ่อพี่น้อง
เนาะ
ไปไปไป
บัดชุมเฮาเออขึ้นมาบัด
สิไปทางไหนบัดนี้สิไปทางไหน
เที่ยวเศร้าเลยเที่ยวไปลงไปทางเหนือขึ้นไปทางเหนือพุ่นเนาะ
โอ
โอ้
้
อันมีพญานาค
แบบเลาะไปเบิ่งเลยเลยเนาะอะไรกัน
โอ
ไปไปเบิ่งพญานาค้องค์ใหญ่
มันนี่ขึ้นไปทางนั้นก็คือสิได้แบบเมื่อเมื่อเลยบ่
เมื่อเลยเพราะว่าตอนนี้เริ่มค่ำแล้วพี่น้อง พอสิบหกนาฬิกาแล้ว
โอ้ยไปไปไปเสร็จเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปติดตามรับชมเบิ่งสถานที่ท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งพี่น้องเอ้ยอ่าว่าสิเป็นจังไดอีกพี่น้องเอ้ยว่าสิงดงามส่ำใดเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย โดยพี่น้องก็ตอนนี้ก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็สิพากันอ่าไป ก็คืออ่าสถานที่ <laughs> เส้นทางมานี่เนาะพี่น้องก็คือว่าอะไรฝนตกเนาะ ก็สิได้อ่าเมื่อไปเรื่อยๆนะพ่อพี่น้องเอ้ย อืมสาวสุกกับสาวดอนเพิ่นน่ะไปก่อนแล้วเนาะพ่อพี่น้องบ่ฮู้ว่าพระเจ้าอ่าสิพาไปอยู่ทางใดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย คือสิแหละอ่ายามค่อยค่ำลงเลงเนาะ อ่าก็มีแม่ค้าเช้าขายมาขายตามอ่าถนนหนทางแน่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ดีเด้เนาะการทำมาหากินของคนเฮาพี่น้องเอ้ย เออๆอยู่ทางใดเด้เนาะ อืม อ่าบรรยากาศตามอ่าอยู่แขวงสะหวันนะเขตนี่แหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อืม โดยพี่น้องอยู่ทางไหนสาวสุกทางลงทางไหน
ฉันว่า
บ่
ลงทางไหนวะ
เลยเลยป้าเนาะพ่อพี่น้องก็คือสิอ่าประมาณนี้นี่เนาะพี่น้องเออเออเออ อืมสวยงามเนาะบ่าแสนเนาะ
โอ้งามดีเนาะ อ่าว่าแต่ก็เคยมาผ่าน ผ่านมาหลายเทื่ออยู่แต่ว่าก็บ่ได้
โอ้
อ่าแว่นะว่าสิแต่กายทางไปซื่อเนาะ
โอ
แต่วันนี้ก็มีโอกาสได้แบบว่า
้ ถือว่าโอเคเนาะบ่าแสนมานี่
มา มาด้วยตัวเองเนาะบัดเอ้ยมามา มามาถึงเนาะ
โอ้
แต่มื้อนี้ทางว่าแต่ก็มีโอกาสแบบว่ามาเราเที่ยวชมเมืองเนาะมาจิตเนาะ
พอดีว่าเห็นงานก็ใกล้แน่เนาะบ่าแสน
แม่น แม่นแม่นครับพอดี
เห็นงานใกล้แน่พี่น้องเอ้ย
ครับที่เฮา มาถือโอกาสนี้มาเที่ยวชมเนาะมาจิต
บ่าแสน รู้สึกว่า
ฮะ
เสียงฝนบ่ ไปอยู่ไสบ่แสนบัดนี้
เดี๋ยวคนมาอีกเลย เขาอยู่ไปชอบอยู่ไหนเนาะบาด
ไปชนทางไหนบัดนี้
ไปดีใส่ได้บาทหนึ่งมี
ไปทางไหนพี่น้องฝนตกเลยเด้อ
มีไงใช่เนาะ
โอ้ยเนาะพ่อพี่น้องพี่น้อง ฝนกับพบไปพบมาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวบ่จิตสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่ารูปปั้นพญานาคพี่น้องเอ้ย ก็รู้สึกว่าสิมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยฝนทางนั้นเนาะแต่บ่ฮู้ว่าบอนชนอ่าสิอยู่ทางใดพี่น้องเอ้ย อ่า บ่จิตย่างมาก่อนหมู่เลยพี่น้อง โอ้ บ่ยอมเนาะบ่ยอมพี่น้อง แต่ละคนนี่บ่ยอมพี่น้องเอ้ย ก็ว่าได้ก็อ่าได้มาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยได้มาก็อยากอ่ามา อ่าชมมาเที่ยวมาเบิ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เด้อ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  กระทั่งมาแสนมาแสน เด้อเด้อ ก็คือสีแนวนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ปาด บรรยากาศมื้อนี้ โอ้ตกแบบนี้ก็บ่แม่นหยังดอกพี่น้องเอ้ยคำว่าตกอยู่ทางฮอดไร่ฮอดนาเนาะคือสิดีพี่น้องเอ้ยบัดอยู่ทางในเมืองนี่คือตกแท้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่แซนเป็นหยังอะนะคือเปียกเบิดบ่แซน
โอ้แข่งคนไปเท่าเลย
คุ้มบ่มื้อนี้
ฮะ
คุ้มบ่มามื้อนี้
กะอยู่เนาะว่าคุ้มในสิ่งที่เราเห็นแบบว่ามันงดงามเนาะ
โอ้เบิ่งแน่บ่แซน
ถ่ายรูปไว้เนี่ยเมื่อกี้
โอ้ยใส่รูปกับแบบสวยงามเลยแหละบ่แซนเลย
โอ้ยเมื่อกี้ถ่ายรูปไว้ก่อนพอพี่น้องเลยเนาะ
อืม รูปปั้นพญานาคพี่น้องเอ้ยคือใหญ่แท้นี่เนาะ ป้า อยากบ่ายเบิ่งได้บ่แซน บ่ายได้บ่
มาได้
โดยสาธุเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
อ๋อเพิ่งกำลังเล่นแล้วนี่ตา
อืมเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
อ่าถ่ายรูปเลย
โดยก็คือสิแนวนี้เนาะพี่น้องบรรยากาศอ่ามื้อนี้เด้ อ่ามาฮอดอ่ารูปปั้นพญานาคพี่น้อง อ่าทางนี้ก็คือว่าเนาะบ่แซนเนาะ อ่าบ่จิก็สิมาคนเดียวนี่แหละเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวให้ทั้งหมู่ครูเขาเจ้าเฮ็ดเวียกของเขาเจ้าไปเนาะพี่น้องอ่าบ่จิก็สิพาพ่อแม่พี่น้องอ่ามาแบบนี้เลยเนาะ อ่ารูปปั้นพญานาคพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ใดเฮ็ดเป็นนี่ก็โอ้มีความสามารถได้ดีเนาะพ่อพี่น้องชมเชยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะบ่จิก็โอ้ อยากเรียนเด้เนาะพ่อพี่น้อง คือเฮ็ดงามคักแน่แท้นี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ก็อวยหน้าไปทางฝั่งมุกดาหารพุ่นแหละเนาะพ่อพี่น้องอ่า หัวของพญานาคเนาะ ก็บ่ฮู้เนาะบ่จิกก็คำว่าบ่จิตอ่าบ่ผิดอีหยังก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ปาโต สวยงามสวยงามพี่น้องเอ้ย นี่เนาะพ่อพี่น้อง พลิกว่าใหญ่เด้พี่น้องเอ้ยคือเบิ่งอยู่ในรูปนี่ คิดว่ามันน้อยเนาะพ่อพี่น้อง คิดว่ามันน้อยด้วยแบบอ่าพอมา อ่า เบิ่งใกล้ๆพี่น้องหรือว่าอยู่ตัวจริงคือบ่จิตน่ะสุดยอดหลายพี่น้องเอ้ยใหญ่ๆเนาะ อ่าตัว สุดยอดหลายพี่น้องเอ้ยอ่ามาจิกกับขอถ่ายรูปนำเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่มีมือกล้องพี่น้องเอ้ยก็ต้องอ่าเฮ็ดแบบนี้แหละเนาะ อ่า คือสีประมาณนี้พี่น้องสวยสดงดงามเนาะพญานาคสีสีหยังพี่น้องเอ้ย สีขาวสีเงินเนาะพ่อพี่น้องเนาะแม่นแม่นแม่น โอ้ย คักแน่ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ปาด โดยโดยโดยก็คือสีอ่าแนวนี้เลยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย นี่ก็จะเป็นพื้นท้องเนาะพี่น้องเนาะพื้นท้องของพญานาคพี่น้องเอ้ยไผบ่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายเด้อขออนุญาตเนาะ โอ้ยเนาะพี่น้อง โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ บ่จิกก็ได้บายเป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ย ปาด โดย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  ก็คือสีประมาณนี้เนาะพี่น้อง
อยู่ทางนี้แหละเพื่อนนั้น แต่ยังเฮ็ดบ่ทันแล้วพี่น้อง ร้านร้านนั่งเพิ่นก็ยัง
คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าบ่จิกกับภาพพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าส้มเบิ่งก็ถือว่าหลายพอสมควรเลยเนาะก็คือว่าพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้ก็แบบอ่าพาวๆแน่นะพ่อพี่น้องเอ้ยฝนตกเนาะคำว่าฝนตกดีแบบนี้เนาะพ่อพี่น้องตกอยู่ให้อยู่นาอ่าอยู่ทางนาบ่จิกก็คือสิดีเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย มาตกทางในเมืองเนาะนี่ก็ได้ก็บ่มีอ่า ให้นาตะกร้าและเฮ็ดให้นาเนาะทางในเมืองเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดให้นาพี่น้องเอ้ยก็ว่าตกอยู่อ่าทางบ้านนอกของนาเฮาโอ้ยแห่งสิมีประโยชน์หลายพี่น้องเอ้ยเนาะกับภาวนาเนาะอ่าอยากให้มีฝนอยู่ให้อยู่นาพี่น้องห้วยก้าน้ำแน่เนาะยันก้าตายพี่น้องเอ้ย ก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ <laughs> โดยป้าตัวบรรยากาศอยู่อ่าอยู่ตามแคมของพี่น้อง ป้าโดย คือสีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ สวยสดงดงามเนาะ บ่จิตกับบ่จักความบรรยายพี่น้องเอ้ยกะมื้อนี้ก็คือว่าได้มาอ่าทักทายสบายดีนำพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าเพราะว่าอยู่ในช่วงบรรยากาศอ่าผ่อนคลายซะเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าหลังจากที่ว่าเฮาอ่า สิว่าจังไดบัดนี้หลัง <laughs> หลังจากที่ว่าเฮาแบบอ่า มุกมุ่นอยู่กับงานเนาะพี่น้องเฮาก็อ่า ปนเจือกันไปพี่น้องเอ้ยแบบว่าพักใส่หูใส่ตาไปนำเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือสิได้เนาะน่ะมาเฮ็ดแบบนี้ก็แปลกหูแปลกตาพี่น้องมื้อนี้พญานาคน่ะเนาะ ยาวใหญ่พี่น้องเอ้ย โดยโดยป้า พุ่นเห็นเนาะพี่น้องอ่ามีโอกาสเนาะมีโอกาสบ่จิกก็ว่าอ่าสิมาอีกรอบอยู่เด้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเห็นอยู่บงนี่ก็อ่า เป็นสถานที่อ่าสวยงามเนาะพ่อพี่น้อง มาผู้เดียว <laughs> มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย โดยโดยป้าตัว ก็คือสิแนวนี้เนาะอ่าเดี๋ยวบ่จิตสิลงอ่าลง บนบันไดพี่น้อง บนนี่จะเป็นบนที่ว่าเขาเจ้าทรงเฮือมั้งเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่ามีแบบ มีบันไดแน่เนาะมีแบบอ่าบนเขาเจ้าอ่าตกแต่งพี่น้องเอ้ย ให้แบบสวยงามเนาะคือสิเป็นบอนที่ว่าอ่าเป็นบอนทรงเฮืออะไรนึงแหละโอ้บ่จิกะลงขั้นใดพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า สูงพอสมควรเนาะพ่อพี่น้อง ฮึบ ฮึบเนาะพี่น้องเอ้ย อืมลงมาเด้อพี่น้องเด้อเนาะลงมาใกล้น้ำโขงเลยพี่น้องเอ้ย ปาตัว สวยงามพี่น้อง ลงมาอีกแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย สัมผัสแม่น้ำโขงก่อนเนาะพ่อพี่น้อง นี่คือแม่น้ำโขงเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ปาโตอยู่เย็นเป็นสุขเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ดีมีแฮงเนาะ กะ ได้มาฮอดมาถึงแล้วเนาะพ่อพี่น้องบ่จิตก็ได้ โดยโดยโดยเนาะ อ่าบุญฮอดยอดถึงเนาะพ่อพี่น้องบ่จิตก็ว่าอ่าอยากไปเที่ยวทางฝั่งไทยอยู่พี่น้องเอ้ยก็ตอนนี้ก็อ่ายังบ่ทันมีอ่าโอกาสเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็กำลังขึ้นได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้เนาะ ขับห้องว่า <laughs> ขับห้องว่าสั้นพอสมควรเนาะพ่อพี่น้องอ่ามื้อนี้สายเดียวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ได้เนาะอ่าทางบ่าวต้าบ่าวแสนเพิ่นก็จับกล้องไผกล้องเล่าพี่น้องเอ้ย อ่าทางสาวสุขเพิ่นก็กล้องไผกล้องเฮานั่นก็ได้บ่จิตก็อ่ามาผู้เดียวเนาะได้ก็เว้าบ่ค่อยเก่งแน่พี่น้องเอ้ย <laughs> ก็มีแต่ว่าบ่จิตนี่ว่านํพ่อแม่พี่น้องที่ได้เนาะทักทายสบายดีอ่านํพ่อแม่พี่น้องที่แหละจังไดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะอ่าพี่น้องอยู่ใกล้หรือไกลเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยได้ก็ขอบคุญขอบคุณเนาะ พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ที่ติดตามมาชมบ่จิตบ่แม่นหยังได้พี่น้องเอ้ยเมื่อยแล้วบัดนี้ก็ได้ ขึ้นมาถึงนี่เนาะพี่น้อง เพื่อสิขึ้นมาฮอดเนาะป้าโต โดยพี่น้องมึงเนี่ย เป็นตาตกใจเนาะ เฮ้ย เสมอก่อนพี่น้อง โดยโดยอ่ะพี่น้องเอ้ย ก็คือสีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าเดี๋ยวบ่จิตเนาะก็คือสิได้ขอตัวอ่าปิดคลิปแล้วเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่า ย่างไปย่างไปได้ก็ บ่มีหยังพี่น้องเอ้ย เพราะว่าพาพ่อแม่พี่น้องเลาะชมไปแล้วเนาะ โดยจังไดจังใดก็ต้องอ่ากราบขอบคุญขอบคุณเนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมได้ให้กำลังใจบ่จิตพี่น้องเอ้ย เมื่อยเลยพี่น้องขึ้นบันไดผมกินนี่ก็ได้ สูงขนาดเนาะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุ สุคน ก็ท้ายนี้เนาะบ่จิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ